วันนี้วันเกิดเพื่อนของส้ม ส้มน่ะอยากจะไปกินเลี้ยงที่บ้านเพื่อน ส้มจะขออนุญาตแม่ยังไงดีนะ แม่ถึงจะอนุญาตให้ไป แม่ ส้มไปบ้านเพื่อนนะ
ไปทำไม ไปทำอะไร
ไปกินงานเลี้ยงวันเกิดเพื่อน
บ้านคนไหน อยู่ที่ไหน มีใครไปบ้าง
เพื่อนที่โรงเรียนบ้านอยู่แถวๆนี้แหละ
ก็บอกมาสิว่าบ้านคนไหน แต่แถวเนี้ยคือแถวไหน
ก็แถวๆนี้แหละแม่ถามเลยเยอะแยะ
ไม่ต้องไปเลยนอนอยู่บ้านนี่แหละ
จะห้ามเลยนักหนาโตแล้วห้ามอยู่ได้ แม่คะ
ว่าไงลูก
ส้มขออนุญาตไปกินเลี้ยงวันเกิดเพื่อนนะคะ
เพื่อนคนไหนอะบ้านอยู่ไหนไกลหรือเปล่าลูก
บ้านชมพู่ลูกป้าแมว บ้านอยู่หลังตลาดนี่เองค่ะ
อ๋อ บ้านป้าแมว แล้วจะกลับตอนกี่โมง มีใครไปบ้าง
กับสามทุ่มค่ะ เป็นเพื่อนผู้หญิงสี่คน แม่ก็รู้จักเคยมาบ้านเราด้วย
แม่อนุญาตไปเถอะ แล้วสามทุ่มแม่ไปรับนะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
พ่อแม่ผู้ปกครองรักและเป็นห่วงลูก ยิ่งถ้าไปตามบ้านเพื่อนไม่ได้อยู่ในสายตายิ่งเป็นห่วงมาก เนื่องจากเป็นสถานที่ปิด และไม่รู้ว่าไปรวมกลุ่มทำอะไร ยิ่งถ้ากลับดึกก็ยิ่งเป็นห่วง ดังนั้นลูกควรอธิบายถึงเหตุผลและรายละเอียดว่าไปที่ไหนกับใคร ไปอย่างไร โดยให้ข้อมูลที่แท้จริง ที่สำคัญหากสัญญาอะไรกับพ่อแม่ผู้ปกครอง ก็ควรทำให้ได้ตามที่สัญญาไว้ เพื่อให้พ่อแม่ผู้ปกครองสบายใจและไว้ใจ ว่าลูกจะปลอดภัยและดูแลตัวเองได้ค่ะ